สวัสดีครับ ผมก๊อฟจาก Live Media ครับ วันนี้เราอยู่ที่แอดด้านะครับ แถวเซ็นทรัลพระราม9นะครับ หลังเซ็นทรัลพระราม9วันนี้เป็นไลฟ์สด 2 กล้องนะครับ จะมีกล้องมุมกว้าง แล้วกล้องมุมแคบนะครับ จะมีคอมพิวเตอร์สำหรับเปิดสไลด์ใช้ ตัว
Clicker
clicker กดเพื่อเปลี่ยนสไลด์นะครับ แบบนี้นะฮะมีจอมอนิเตอร์ให้สำหรับผู้บรรยายไว้ดูด้วยนะครับ ตัดกลับมาที่ตรง โซนควบคุมนะครับ วันนี้เราจะไลฟ์ออก 2 ช่องทางก็คือ YouTube กับ Facebook นะครับ ใช้คอมเครื่องนี้ไลฟ์ออกไปนะครับผม แล้วก็จะมี switcher อยู่ตรงนี้สำหรับกล้อง 1 และกล้อง 2 นะครับ มีจอมอนิเตอร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับปัญหาในบางเคสที่เจอนะครับ ก็คือการบันทึก record ค่อนข้างมีปัญหา จะเกิดจากหลายรูปแบบมาก เช่น memory ในคอมพิวเตอร์เต็ม สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี อะไรก็แล้วแต่เราก็เลย แยกออกมา record ไปที่คอมอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เพื่อเป็น backup นะครับผม ก็
ทำไมไปที่นั่น
ปัญหา จะหมดไปนะฮะ
เออจังหวะดีแนะนำเช่า
<laughs> ก็วันนี้ประมาณนี้ครับ setting คร่าวๆ
ที่คอนโด
โอเค ขอบคุณครับ
เปล่าไม่เกี่ยวละ
สวัสดีครับ
สั้นๆ